นี่ใช้เตาชนิดเดิมครับนี่ประหยัดเชื้อเพลิงครับน้ำมันครับนี่กำลังร้อนหม้อใหญ่ๆเลยครับ ว่า นี่ครับลงไปผงนัวผงนัวแซ่บๆนี่เอ้านี่ใส่น้ำปลาร้าครับนี่ หอมๆนะครับไป ร้อนนะครับเริ่มร้อนแล้ว นี่ครับ หอมหอม แล้ว แซ่บแซ่บแซ่บครับ เห็ดลงไปครับเห็ด เข็มตามชอบ ครับ คนครับคน นะครับร้อนๆนี่ครับ ไป ครับ หอมๆครับผักขยง หอมกับใบแมงลักครับนี่ลงไป ไป ไป นี่แซ่บๆเลยครับแซ่บๆเลยมาเด้อไปเด้อครับร้อนๆเด้อ เพื่อนมาครับแซ่บๆน้ำกันเด้อนี่ครับร้อนๆเลยนี่ ใส่หลายอย่างเลยครับ ทั้งเห็ดทั้งหน่อไม้ นี่ ไอ้นี่ครับชะอมครับหอมๆเลยนี่ครับไป ไอ้แซ่บครับ ชะอมชม ครับแซ่บๆกันเด้อนี่ชะอมหอมครับ ใหม่ ไป ครับนี่หอมๆเลยครับ แกงเปิดหน่อไม้ครับหลายอย่างเลยครับมาแซ่บๆร้อนๆด้วยกันครับนี่ ขอบคุณครับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมมาทานด้วยกันครับ